การแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิง เชฟต้น เชฟคลื่นลูกใหม่ ที่มาพร้อมด้วยความมั่นใจเกินร้อยกับเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรป เชฟเอียน ในโจทย์ Picnic in the Park เมนูปิกนิกในสวน กับวัตถุดิบหลัก ห้า อย่าง เชฟทั้งสองก็เริ่มงัดเอาเทคนิคพิเศษต่างๆ ออกมาต่อสู้กันแล้ว อาหารของเชฟท่านใดจะสามารถตอบโจทย์วัตถุดิบได้มากกว่ากัน ต้องติดตามครับ
ทางเชฟกระทะเหล็กครับผมเริ่ม plate up แล้วนะครับ
เอากระถาง อ่าอ๋อเป็นการ decorate ครับให้ตกแต่งตกแต่ง
อ่า decorate นะครับตกแต่งมันเป็นกระถางไม้เลยนะฮะอันนี้
ฮะ อืม
ไม่เหมือนอ่ะใช่เลย
ใช
ใช่เลย
นะครับกระถางต้นไม้นั่นเองเป็นนิ้วแม่มดด้วย
่ เชฟเอียนที่ทำอาหารนะอ้อ
อ่าตอนนี้มาทางเชฟต้นครับ
เชฟผู้ท้าชิง
เอ๊ะ
มีหญ้าขึ้นมาเหมือน
อ๋อเอา dry ice วางข้างล่าง
กันนะครับ
อืม
อันนี้เขาเริ่มจัดกันเร็วมากเลยนะคะสองคนนี้
นะใช่ครับ นี่
อืม
บอกแล้วคือการจัดแต่งก็เป็น
โอ้โหหญ้า แถมมีดอกหญ้าเล็กๆด้วยน่าเอ็นดูจริง
สิ่งที่ การจัดแต่งนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ๆครับ
เหลือเวลาอีกสามสิบนาที
เชฟเอียนนี่เก่งมากในเรื่องการสรรหาพวกวัตถุดิบแปลกๆมา
คุณจะคิดครับที่เห็นเชฟกระทะเหล็กเนี่ยนะครับนำเอาผักในฤดูหนาวนะครับหรือว่า
ครับ
อ่านี่บีทรูท
แครอทเบอร์กันดี้เนี่ยนะครับมาปักนะครับเขาจะเสิร์ฟในเมนูตับห่านบ้านไร่ละครับ
โอ้โห burgundy carrot นะครับผม อ่ามาทางเชฟผู้ท้าชิงอันนี้ก็เป็นผง อะไรสักอย่างครับ
คุณจะคิดครับ ที่เห็นเชฟผู้ท้าชิงกำลังเติมผงลงไปนั่นคือผง
เอกาเอกาครับ
stabilizer นะครับเป็นตัวปรับสภาพนะครับเขาจะทำให้เมนูนี้เป็นโฟมขึ้นมาแล้วมันจะอยู่นานขึ้นนะครับหลังจากที่เอาตับห่านมาผสมกับนมจืดนั่นก็คือเมนูตับห่านในกระถางครับ
อ้าวในกระถางเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับ
ถามอีกแล้ว
อ่าฮะอ่าอันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ฝั่งของทางเชฟกระทะเหล็กนะครับ
เอาละ
อ่าข้างในเป็นอะไรเอ่ย
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กเชฟพีทกำลังทำอยู่นี่นะครับเขานำเอาหอยนางรมไปปั่นกับครีมสดนะครับแล้วก็ไปแช่ใน liquid nitrogen นะครับเดี๋ยวจะมาขูดเป็นผงๆโรยในเมนูปิกนิกที่阿拉สก้าเกล็ดน้ำแข็งแล้วครับ
โอ้โห
ลักษณะเป็นอาหารอาหารพวกนักนักอวกาศเลยนะนักบินอวกาศจะเป็นผงๆอย่างนี้
ครับผม อันนี้มา liquid nitrogen เหมือนกันครับผมนี่ครับดูนี่ครับดูนี่ครับกำลัง
นี่เอาพาสลีย์พาสลีย์สับ
เอ่อเหมือนมันจะมีเหมือนจะมีน้ำแข็งแห้งหรืออะไรอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ควันควันนี่คืออะไรอะคะ
แล้วก็เป็นสีเขียวๆข้างในนะครับทั้งผู้
ฝั่งผู้ท้าชิง
ตอนนี้ก็ครับ
คุณจะคิดครับ ที่เห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงเมื่อสักครู่นี้นะครับในนั้นก็จะมีผักชีกับ liquid nitrogen เหลวละคร
นั่นไง
นะ
ับ
อ่าเรานึกอยู่แล้วว่ามันต้องมีนะ
เอาละตอนนี้เชฟ กระทะเหล็กนะครับก็วิ่งไปดูเจ้าตัวไอศครีม
อืม
ฮะไอศครีมโฟกราแล้ว
ครับ
นะครับโอ้แล้วถ้าเกิดใส่ทรัฟ
โอ้โ
ว้าวน่ากินจัง
เฟิล
ห
นะครับแล้วที่ถ้าใส่ถ้าใส่
โอ้โห
truffle oil ไปอีกหน่อยเป็นไงครับ
โอ้โห
นะฮะเป็นใส่น้ำมันทรัฟเฟิลเข้าไปอีกนิดนึงนี่
อืม
แค่นี้พอเลยกลับบ้านเลยอิ่มอยู่
จริงๆ น่าทานมาก
คุณจะคิดครับเมื่อสักครู่นี้เชฟกระทะเหล็กของเรานะครับได้นำเอาหลากหลายผลไม้นะครับที่เชฟไปช้อปปิ้งมาจากอเมริกาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับ ครับ
whip finger ที่เราเห็นนะครับแล้วก็ยังมี apricot blue violet นะครับแล้วก็มี breakfast radish นะครับเป็นหัวไชเท้าแดงๆนะครับนอกจากนั้นยังจะมีเป็นโดนัทเน็กทาลีนหรือว่าลูกไหนที่เชฟเอามาให้เราทานถึงเมืองไทยเลยล่ะครับ
แตงกวา
โอ้โห นี่มีเกาลัดด้วย
อ่า
เอาละครับต่อไปกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับนี่มาแล้วหอย
นี่เราเชิญนะครับหอย
มา
เชลล์
เชลล์
แล้วพูดถึงนะพี่บีพูดถึงมาเลย
นะครับมาแล้วพูดถึง ก็ผ่าครึ่งเลย
นะครับ
อืม
นะครับนี่และอย่างที่เห็นวันนี้
ตัวนี้จะทำให้เกิดข่าว
โอ
นี่ก็ไม่ใช่เลาะกันง่า
้
นะฮะ
ยๆเพราะเอ็นทั้งนั้นนะครับ
แล้วแล้วเดี๋ยว
เอ็นฮะ
รอบๆ
ตัวเบ้อเริ่ม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าหอยเชลล์วันนี้ไม่ใช่หอยเชลล์ปกตินะครับเพราะว่าเป็นหอยเชลล์ที่มาจากญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ฮอกไกโดเหรอ
เป็น
ค่ะ
ครับ
ฮอกไกโดครับผม
โอ้โหนี่คือสุดยอดของหอยเชลล์นะครับ
ของหอยเชลล์นะครับ
ครับ
ครับ
ขายเป็นตัวนะครับ
ฮะ
ครับ
ตัวไซส์ขนาดนี้ประมาณตัวละสามร้อยแปดสิบบาท
โอ
โอ้โห้
เพราะ
ตัว
ย
ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวดูครับว่าเชฟเราใช้กี่ตัวกิน
กินได้สองคำ
ฮะ
นะฮะ
เข้าไปครับ
โอ้โ
อืม
กิน
ห
นะครับ
เข้าไป
อ่ะกลับมาทางเชฟกระทะเลยครับเมื่อกี้ก็ฉีดเจ้าครีมที่อยู่ใน espuma นะครับลงไปแล้วนี่มาแล้ว
ครับ เอาได้ได้เป็นเป็น
ทำไมเหมือนวิ
นะฮะ
เรื่องไหม
ปครีมจังเลยอะคะ
ต้องดูว่าเดี๋ยวอันนี้มาเป็นลูกบอลครับมันจะเป็น
อ่าเนี่ยทำทำ ทำเป็น
คุณจะคิดครับ
แข็งๆฮะเหมือนเป็นแมลงอย่างนั้นฮะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับเอาครีมตับห่านนะครับใส่เครื่อง espuma แล้วก็ฉีดลงไปใน ladle ladle บ้านเราเรียกว่าตะบวยเนี่ยแหละครับจนเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็ไปใส่ใน
ใส่ตู้เย็น
liquid nitrogen อีกทีทำให้แข็งเป็นลูกสวยงามแบบเมื่อสักครู่นี้ในเมนูตับห่านบ้านไร่ล่ะครับ
โอ้โห อ่านี่ครับมาทางเชฟพีทนะครับผมผู้ช่วยเชฟกระทะเหล็กก็เริ่มจัดจานแล้วนั่นหอยเชลล์ครับ
อ่า พีช โอ้โหหอยเชลล์สดๆดิบๆเลยนะครับเนี่ย
หอยเชลล์สดๆนะครับแล้วก็มี
โอ้โห
สีดำๆนั่นไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
คุณจะคิดครับนั่นคือแครอทเบอร์กันดี้นั่นเองล่ะ
ครับ อ๋
อ๋อแครอทเบอร์กัน
ครับ
อครับผม
ดี้แล้วเอามาฝานเป็นชิ้นเล็กๆ
ครับผม
เก็บโอ้ย
นะฮะ
แล้วก็
แกรีดซะ
แล้วก็เอามา
มี
บางเลยนะครับ
ประดับ
ฮะ
น้ำลายจะ
โอ้โห
น้ำลายสอเลยตอนเนี้ยหิว
ครับ เอาละครับตอนนี้ทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมก็เริ่มเอาไอศครีมนะฮะตับห่านอ่ามาทางเชฟผู้ท้าชิงอันนี้ก็
อันนั้นคืออะไรอะคะ
คือเหมือนจะเป็น
อะไรที่เอาไปทำ
เกล็ดของอะไรสักอย่างนะครับผม
เอาละเอา
คือเมื่อกี้น่าจะคือเรายังเซตไม่ได้ไม่ได้ตามที่เขาที่เขา happy นะครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นเชฟผู้ท้าชิงกำลังคลุกอยู่นะครับใน
ครับผม
liquid nitrogen นะครับนั่นก็คือผงเห็ดพอชินี่นั่นเองครับ
โอ้โหเห็ดโพชินี่นั่นเองนะครับ
ป่านะ เห็ดป่าที่หอมมาก
ฮะใช่
เอามาโรย
ฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าว่าเขาจะใส่เป็นยังไงนะครับ
มาโรยห่าน โรยตับห่านนะฮะ
โอ้โหนะฮะกุ้งกุ้งก็เริ่มจัดแล้วนะครับของทางเชฟผู้ท้าชิงโอ้โหสวยงามมากนี่
กุ้งเป็นตัว เอาสิ เอาสิสุกสุกพองงามเลย
นี่แหละครับ นี่คือความสวยงามที่เวลาไปเข้าเครื่องสวีทถูกไหมครับเครื่องสวีทปุ๊บ
ใช่ แล้วดูสิครับยิ่งใส่สียิ่งยิ่งจัดขึ้นจัดขึ้นทีแรกกุ้งสีชมพูเฉยๆใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
นี่พอใส่ซาลซ่าลงไปดูสิครับสีสดจากสีเหลืองของมะม่วงสีแดงของพริกหวานนั่นมันช่วยขับผิวของกุ้งให้ดูเด่นยิ่งขึ้นนะ
ครับ โอ้โห ครับเอาละครับอันนี้ของทางเชฟกระทะเหล็กครับผมก็เป็น
อันนี้ นี่ของของของช่องเรา เอา
แกะเหมือนกัน
ซี่โครงแกะอ่อนที่เอาไปทอดลักษณะเดียวกันเลยนะทอดกับน้ำมันแล้วก็ใส่โรสแมรี่ฮะ
ครับ แต่นี่มาทั้งแร็กเลยนะครับผม
นี่อ่า
โอ้โห อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ๆมาเลย
อ่าใส่เนยเข้าไปนะครับ
ไม่ต้องยั้งครับอย่างนี้ถึงอร่อยครับอย่างนี้ถึงอร่อย
ใส่เข้าไปนี่ดูมันครับโอ้โห
โอ้ย
ครับ
นี่ใจคอจะทรมานคนดู
โอ้ย
อุ๊ย
เหรอครับเนี่ย
กลิ่นมันลอยมาปะคะ
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
นี่คือกลิ่นที่ทอดอยู่ตอนนี้ใช่
ถูกต้อง
ครับ
ไหมคะ
ใช่
เวลา
แล้ว
ครับ
ลดนะ
อยากจะบอกว่าเรื่องแกะเรื่องเนื้อนะครับผมอย่าไปอย่าไปสู้กับเขานะครับผม
อื ม
ทางเมื่อกี้นี้นะครับผมเราเห็นทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมเอา
สี่สิบไปแล้ว
ค่ะ
เครื่องเอสพูม่าเนี่ยไปแช่น้ำแข็ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางของทางเชฟผู้ท้าชิงไปหยิบออกมาจาก ถังซูวี
ถังสวิตถังอุ่นๆ
ครับผม
อุ่นๆ
ถ้าถังอุ่นๆนะครับ
อ่าแปลว่าใช้คนละคนละสถานภาพกันเลยคือคนหนึ่งใช้เย็นคนใช้ร้อน
ใช้คนละอุณหภูมิคนละอุณหภูมิครับ
อืม
อ้าวล่ะครับนี่กระถางน้อย
กระถาง
น่ารักนะ
มีการโรยดรายไอซ์ลงไปนะฮะ
ฮะ
ควัน
แล้วก็
ก็
เต็มไปหมด
ทำให้
สวยงามครับ
เลยอ่ะ
มี
สักพักก็จะมีครับ
คุณสกิดครับ ตอนนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงนะฮะ
โอ้โหเนี่ย
ตับห่าน
กำลังนำเอา
เรียกฟัวกรา
liquid nitrogen นะครับแล้วก็จัดเสิร์ฟใส่กระถางต้นไม้เล็กๆนะครับมีเจลลี่พอร์ตไวน์ด้านล่างนะครับเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ตับห่านลงไปเป็น
เอาฟัวกราใส่ลงไป ฮะ โอ้โหนั่นหวาน นี่มัน
ตับห่านหั่นเต๋าชิ้นที่สองนะครับเดี๋ยวจะมีมูสตับห่านนะครับที่เชฟได้เตรียมไว้แล้วนะครับทำเป็นชั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับในเมนูตับห่านในกระถางแล้วครับ
ครับ อันนั้นอันนั้นมันละเอียด
โอ้โห
โอ้โห นี่กระถางนี้ไม่กินไม่ได้เลยนะครับ
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงเชฟคลื่นลูกใหม่ก็เริ่มรังสรรค์สุดยอดเมนูอาหารปิกนิกออกมาได้อย่างน่าตื่นตาโดยไม่หวั่นเกรงฝีมือของเชฟกระทะเหล็กแต่ประการใดการแข่งขันโค้งสุดท้ายจะลงเอยอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ